ความเชื่อที่ว่า ลูกชายอะครับ บวชแล้วได้ทดแทนคุณบิดามารดานะครับ แต่ครอบครัวที่มีแต่ลูกสาว แล้วลูกสาวเขาจะทำอย่างไรนะครับ อาจารย์ตัวนี้อะครับ
อ๋อ ภาวนานี่แหละ
<coughs>
ก็ทำแบบพระนะ
ครับ
ไอ้บวชนั่นเป็นเรื่องสมมุตินะคน สมมุติ ไปดูในภาษาในคำบวชนะ สมมุติไง สวดสมมุติท่านก็บอกอยู่ สวดสมมุติญัตติ ญัตติ มันก็พวกนักการเมืองก็พูดกันนั่นแหละญัตติญัตติเนี่ยแปลว่าอะไรล่ะ สวดสมมุติขึ้น เป็นสมมุติบัญญัติ ตั้งขึ้นพระพุทธเจ้าตั้งขึ้นรูปแบบ ขั้นแรกก็ บวชบรรพชาเป็นสามเณรก่อน เป็นสามเณรแล้วก็ไปญัตติ ไปอุปสมบทเรียกว่าไปบวชนะ บวชเป็นพระก็ว่างั้นนะ
ครับ
บวชเป็นพระไปเลย ถ้าเรามาพิจารณาอยู่แล้วเอ้าการบรรพชาเป็นสามเณรสามเณรก็ยังไม่ได้สึกนะ แล้วก็ไปบวชเป็นพระเลยเนี่ยอ้นก็บวชมาอยู่
ครับ
รับศีล10นะ
<coughs>
แล้วก็ไปบวชเป็นพระเลย เอ้าทำไมไม่สึกจากเณรก่อนล่ะ ฉะนั้นมันก็ยังมีเณรอยู่ใช่ไหม ตอนอ้นบวชเป็นพระนะ
ครับ
พออ้นรับศีล10ไปด้วยนี่ บรรพชาเป็นสามเณรนี่ <laughs> เอา แต่ก็ไปบวชเป็นพระเขาไปได้ยังไงก็ยังไม่ถอนจากเณรนะ ก็มันเป็นวัวอยู่เนี่ยจะไปสมมุติขึ้นมาเป็นควายทับงัวได้ไหมล่ะ ไอ้เรื่องสมมุตินี่หลงนะสับสนมาก คน หัวแตกเลยล่ะ <laughs> หัวแตกนะแต่ผู้ไม่รู้สับสนเป็น เขาสมมุติขึ้นมา มันจะไปได้บุญได้กุศลอะไร สักเท่าไหร่นะบวช3 วัน 7 วันมันจะไปรู้เรื่องอะไร ห่มผ้าก็ไม่เป็น มันจะบวชให้พ่อให้แม่ มันจะทำได้ยังไง บวชให้พ่อให้แม่มันต้องอย่างอาจารย์นี่ที่ละ ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่นะ ตัวเองไปได้ขนาดไหนล่ะ ไม่บวชเข้าไปอยู่ในวัดแล้วมันไปทำอะไร7 วัน 15 วันยังหิวข้าวเย็นอยู่เลย ก็ ถ้าวัดบ้านก็ไปเล่นมาม่ากันข้าวเย็นกันอยู่นั่นแหละ มันก็พ่วงแม่ลงนรกไปด้วยเท่านั้นแล้ว มันจะไปอะไร นี่ผู้หญิงเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลให้แม่มากได้มากกว่าผู้ชาย และแม่ก็มากกว่า เพราะผู้หญิงเนี่ยมันย่อม รู้จักแม่มากกว่าลูกผู้ชายนะ ย่อมรู้จักแม่มากกว่าลูกผู้ชายเมื่อเขามีลูกแล้วมีสามีมีอะไรนะ
ครับ
เขาจะเห็นเมื่อเขาเป็นแม่ขึ้นมาเขาจะเห็นความเป็นแม่แล้วบัดนี้ เมื่อเขาเป็นในตัวของเขาเอง ทำยังไงให้เขาเห็นคุณ ของพ่อของแม่ให้ได้ซะก่อนในเบื้องต้นนะ และมีความประสงค์อยากจะทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ ขอให้เขามีความประสงค์อย่างนั้น แล้วส่งเขามาหาอาจารย์นี่ ส่งเขามาหาอาจารย์นี่ จะให้เขาทำได้ดีกว่าพระอีก ทำได้ดีกว่าพระอีก พระ10 พรรษายังตื่นไปบิณฑบาตไม่ได้เลยไอ้อ้น ยังแค่บุญที่ไหนให้พ่อให้แม่ไหม ตัวเองยังเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ได้เลยนะ เขาหุงไว้ให้ก็ไม่มีปัญญาที่จะไปเอามากิน นั่นเหรอจะบวชให้พ่อให้แม่ได้ บวชให้พ่อให้แม่ได้ ขอให้มีเจตนาที่จะทำเพื่อพ่อเพื่อแม่จริงๆนะ มันมีวิธีไม่ยากหรอก บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่แค่ดูลมหายใจเท่านั้นแหละ แล้วก็ตั้งเจตนาว่าจะทำเพื่อแม่ นะ ก็แค่นี้แหละ ก็กิริยาการกระทำของลูกกับแม่ก็รู้อยู่นี่นะ แม่ก็รู้อยู่ รู้อยู่เห็นอยู่เห็นด้วยตาเลยนะรู้ ด้วยใจมันก็ต้องติดใจของแม่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แม่ก็ต้องบันทึกไว้ในใจของแม่นะ กิริยาอาการอย่างนั้นนี่บุญเนี่ยมันให้กันได้อย่างนี้ <laughs> คนบุญให้กันนะ มันโอนแบบนี้ โอนแบบนี้ ทำตั้งแต่ที่แม่ยังมีชีวิตอยู่เลย ยังแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์อยู่ ขอให้ทำเถอะ อยู่ในสถานะไหนก็ได้ทำได้ เรียนหนังสืออยู่เป็นครูอยู่เป็นอาจารย์อยู่เป็นอะไรอยู่ก็ได้ก็ทำได้ ทำอยู่ที่บ้านนะเนี่ย แต่ว่าให้แม่ได้รับรู้แม่ให้รู้ให้แม่ได้รู้ได้เห็น การกระทำของเรา การกระทำของเรา ตั้งแต่การบำเพ็ญ ทานบำเพ็ญศีลนะบำเพ็ญภาวนานะ ทำได้มากได้น้อยเท่าไหร่แม่ก็พอใจ อาจารย์เชื่ออะไรเลย แม่ก็พึงพอใจนะ ฉะนั้น ทำได้มากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายที่ทดแทนพระคุณแม่ได้เนี่ยน้อยมากนะ น้อยนะ ทำไมถึงโสดาบันนี่ทดแทนไม่ได้นะ
อืมครับ
ทดแทนพ่อแม่ไม่ได้ ถ้ายังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่เนี่ย มันไม่ก้าวเข้าสู่อริยสงฆ์ในทดแทนพระคุณพ่อแม่ไม่ได้หรอก เรื่องของศาสนาเรื่องของ นิสัยวาสนาบารมีบุญกุศลของเราเนี่ย ที่เราจะทำไปลงไปเนี่ยมันจะมีผลยังไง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  เป็นยังไง แค่ถึงในชาตินี้เราก็สบายแล้ว สุขสบายแล้วในชาตินี้ที่ปนความเป็นอยู่อยู่นะ เราอยากมีลูกมีเมียมีครอบมีครัวมันก็ได้มันก็ไม่เสียอะไรนี่ ไม่เสียหายเลย เราอยากสมัครใจที่จะเวียนว่ายตายเกิด และต้องการความสุขสบายในภพหน้าชาติหน้าชาติต่อไป มันก็ไม่ยากมันทำได้เนี่ย ทำได้ แต่ถ้าตั้งใจที่มันจะยุติการเวียนว่ายตายเกิดมันก็อีกทำได้อีกเลยเอา เจตนาได้ทำได้มันจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่เท่านั้น ถ้าทำได้ไม่หมดไม่สุดมัน แล้วมันก็จะเกิดมาทำอีกเลย เกิดมาทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆยืนยันได้เลย